ยังอยู่ครับพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวอีสานบ้านเฮาสุขุทุกคนนะครับหลังจากที่คลิปก่อนๆนี่ผมพาได้ไป พี่น้องมาปักเบ็ดนะครับพาพี่น้องมาปักเบ็ดด้วยเหยื่อ ไส้เดือนนะครับเนาะมื้อนี้นะผมก็สิพาพี่น้องมาปักเบ็ดอีกคือเก่า ปักเบ็ดแต่ว่ามื้อนี้ผมสิเปลี่ยนเหยื่อนะครับผมสิใช้เป็นเนื้อไก่นะครับเนื้อไก่ เนื้อไก่สดจังซี่เลยนะครับหั่นมาเป็นชิ้นจังซี่นะครับ มาปักเบ็ดกัน อ่า ปลาที่กินเนื้อไก่ก็จะมีพวกปลา คอปลาดุกประมาณนี้นะครับเนาะ วิธีใส่นะฮะก็ ปักให้เนื้อไก่ เขาเกี่ยวเนื้อไก่นะฮะเกี่ยวเนื้อไก่นะใช้เบ็ดเกี่ยวเนื้อไก่เข้าไป ให้มันเป็น อยู่กับหมากเบ็ดเท่าคือเกี่ยวเหยื่ออย่างอื่นครับเนี่ยม้วนๆจังซี่นะครับเนาะ แล้วก็ปักลงไปเลยครับให้เหยื่อเนี่ยมันถึงพื้นดินนะครับให้เหยื่อมันถึงพื้นดิน วิธีการปักนะครับเนาะ อย่าให้เหยื่อมันลอยอยู่กับน้ำให้มันถึงพื้นดินนะครับนะเดี๋ยวผมปักให้ชมเลยนะลังแรกครับ นี่ละ โอเคแล้วครับเดี๋ยวผมขอปักเบ็ดก่อนนะครับปักแล้วเดี๋ยวสิพามายามกันว่าสิบานบ่ ติดตามเบิ่งกันนะครับเด้อ ถ้าพาพี่น้องมายามเบ็ดแล้วครับบัดนี้เนี่ยมาเห็นลังนี่ครับ เบิ่งเบิ่งครับคุณนะ โค้งโค้งโน่งครับเบ็ดแต่ว่าบ่รู้ว่าปลายังอยู่หรือบ่นะครับไปเดี๋ยวผมจะลงไปเบิ่งมันครับว่ามันมันยังอยู่บ่ ลงไปตรวจสอบก่อน หลุดไปนำกันครับพี่น้อง เนี่ยเห็นบ่ล่ะนี่ โอ้ดินกันแน่นครับปักกันยาก โอเคครับ อ่ะ ยังมีตัวบ่ ยังอยู่ครับพี่น้อง ยังอยู่ครับ ดินแห้งของครับพี่น้อง อู้ใส่ใหญ่ครับ อู้ ใส่ยักษ์ครับตัวนี้ อู้พี่น้อง เบิ้งครับเบิ้ง เบิ้งใส่ก่อนครับพุ่นน่ะ ปะทู ช็อตเด็ดครับนี่ ช็อตเด็ดครับช็อตเด็ด ช็อตเด็ดเลยครับตัวใหญ่เลย ว้าพี่น้องเบิ่งเอาครับพุ่นน่ะ เห็นไหมครับ เนื้อ เนื้อไก่ครับตัวนี้เนื้อเนื้อไก่ สุดยอดครับ ขอเก็บปลานะครับ ไปกันต่อครับพี่น้อง อู้หลังนี่ก็เบิ่งแน่ครับคุณนะ พันลงไปเลยครับแต่ว่าจักปลาที่ยังอยู่หรือบ่นะครับเพราะว่า มันบดมันบ่ขยับครับ มันบ่ขยับเดี๋ยว ผมขอตั้งกล่องก่อนครับ นี่ มาหลุนน้ำกันครับยังเหลือบ่ ยังครับพี่น้องยังโอ้ใหญ่พร้อมครับ โอ้ปุ๊บโอ้ ใส่บักเอฟครับพี่น้อง ใส่บักเอฟครับ คุณนะ โอ้ย แต่ละโตครับพี่น้องมึงเอาคุณนะ อันนี้เป็นก็เป็นเหยื่อ เนื้อไก่นะครับเนาะ เหยื่อเนื้อไก่ครับตัวที่สองเลยได้หมดนี้ ตัวที่สองแล้ว โอเคครับเดี๋ยวขอ เก็บปลาก่อน ค่อยไปหลุดน้ำกันต่อครับผม หลังนี้ก็มีร่องรอยการดิ้นครับพี่น้องแต่ว่าปลาที่อยู่บ่เดี๋ยวผมขอลงไปเบิ่งก่อน หลังนี้บ่อยู่ครับ หลังนี้บ่อยู่รุดไปแล้วครับ เดี๋ยวเอาเหยื่อปักไว้ครับ เหยื่อก็เป็นเนื้อไก่แล้วครับ มาปักแล้วครับ ผมมายามแล้วผมก็เอาเหยื่อปัก ลงไว้คือเก่าครับ หลุนอีกจักรอบหนึ่งครับเพื่อเพื่อมานนะครับผมผมว่ารอบเมื่อกี้รอบนี้ก็ถือว่ามานแล้วครับเดี๋ยวไก่จะเบิดแล้วเบ็ดนี่ ไก่จะมาไก่จะเบิดแล้ว ได้บักใหญ่ไปสองแล้วครับรอบนี้ หลุนกันต่อครับจะมีอีกบ่ โอ้หลังนี้ก็คือสิบ่ถือครับ หลังนี้คือสิบ่ถือหรอกผมเนี่ยไปเบิ่ง บ่มีห้อยดินเนี่ย เดี๋ยวไปรอลุ้นกันใหม่ผมเปลี่ยนเหยื่อหลังนี้ก่อนครับไปกันต่อครับพี่น้อง เป็นจังได้ อุ้ยนี่หลังนี้มีห้อยดินครับ มีรอยดินมีรอยดินแต่ปลายังอยู่บ่ผมก็บ่แน่ใจครับเนี่ย มีร่องรอยครับ เดี๋ยวลงไปลุ้นก่อน ยังอยู่ครับ ยังอยู่ครับยังอยู่ครับ อุ้ย หลุดครับพี่น้อง หลุดตัวหน้าต่อตา อู้ยตัวใหญ่พร้อมครับ ตายเสียดายเลยบ้านนี้ โตบักใหญ่ครับ โตบักใหญ่หลุดต่อหน้าต่อตาเลยไหม อู้ โอเคครับบ่เป็นหยัง แต่แต่ก็เสียดายครับบ่เป็นหยังแต่ก็เสียดาย ไปหลังไม้ต่อครับไป โอ้ยเสียดายเลยโตใหญ่พอแม่หนึ่งหันเนี่ย รุดก็รุดต่อหน้าต่อตา โอ้หลังนี้คือมิสซิลีครับคือจะบ่ถือต่อหลังนี้ โอเคครับเดี๋ยวขอเก็บหลังนี้ก่อนนะครับพี่น้อง มีรอยดิ้นมีรอยดิ้นนะครับ เดี๋ยวลงไปลุ้นครับลงไปลุ้น จะมีตัวไหม ยังอยู่ครับ ยังอยู่ครับยังอยู่ มาแล้วครับ ใส่สวยครับ ใส่สวยเลยนะฮะ มาอีกแล้วแต้มที่ แต้มที่เท่าไหร่วะแต้มที่สามเนาะแต้มที่สามนะครับเนี่ยเพราะว่าอีกตัวหนึ่งมันหลุดไปแล้วนะครับเนาะ โอเคครับเดี๋ยวขอเก็บปลาก่อนนะครับใกล้จะเบิดแล้วครับเหลือเบ็ดอยู่หลังสองหลังนี่แหละเดี๋ยวไปลุ้นกันดีครับโอเคครับ ไปกันต่อครับพี่น้อง ไปกันต่อไปกันต่อ หลังนี้มีรอยดินครับพี่น้องเห็นบ่นะ ซ้ายขยับอยู่ครับนะ นี่ซ้ายขยับซ้ายขยับเห็นบ่ มาลุ้นมึงครับที่ตัวใหญ่บ่ น้ำกันครับลุ้นน้ำกัน ไงน้อยไงน้อย โอ้พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ นี่มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว โอ้ <laughs> เต็มหน้าผมเลยครับ เหยื่อเนื้อไก่นะครับเหยื่อเนื้อไก่สดเลยครับเด้อ ปักให้มันหอดพื้นดินโอเคครับ เด็ดหลายๆสูตรนี้ ลุ้นกันต่อครับครับพี่น้อง หลังสุดท้ายนะครับเนาะหลังสุดท้ายแล้วนะครับ เปียกไดซิมานบอครับหลังสุดท้าย อู้มีห้อยดินอยู่เลยนะครับพี่น้อง มีร่องรอยการดิ้นนะฮะ ถ้าเบิงถ้าเบิงมันจะติดบ่ ยังเหลือบ่ ยังครับ ตัวบ่ใหญ่ครับ ใส่แว่นๆฮะ ใส่แว่นอู้ นะฮะ ปิดถ่ายได้สวยงามนะครับยังติดอยู่นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวขอเก็บปลาก่อน ก็อุ้ยเบ็ดกระเบิดพอดีครับพี่น้องเบ็ดกระเบิดพอดี ก็ อย่าลืมนะเข้ามาเบิ่งแล้วอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ คลิปหากินมันๆอีสานบ้านเฮานะครับ ก็ได้ไป สี่โตครับได้ไปสี่โตเนาะสำหรับเหยื่อ เหยื่อเนื้อไก่นะฮะเหยื่อเนื้อไก่เดี๋ยว โอกาสหน้าโอกาสหน้าผมจะพามาดักมาปักอีกว่าสิมานบ่ สิใส่เหยื่อหยังปัก นะครับก็มาติดตามลุ้นไปนำกันนะครับโอเคครับขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ